โอเคครับก็ขอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ้ยไม่ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ First TV 1 อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว การสร้างรูปปั้นหินนะครับ นี่แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง นี่แบบที่สอง และนี่ก็แบบที่สามนะครับ ครับเรามาเริ่มสร้าง แบบที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ แบบนี้ อุปกรณ์ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ แบบที่หนึ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอยมาสร้างตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ เอ้ย วางผิด ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย นี่ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยว ชึบ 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 แล้วก็แบบนี้ อันนี้เป็นคนถือ น่าจะถือ กล่องคราฟนะครับ แล้วก็วางในส่วนของกล่องคราฟไป เติมแขนอีก นิดนึง แล้วก็กด โอกระตุก กดย่อนะครับ นี่ ชึบ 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 ทำแบบนี้ก็สวยนะ แต่ว่าพับอย่างนี้นะครับ นี่ ต่อไปก็ ทำหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่ ชึบ ใส่ตาเข้าไปนะครับ แจ่ม เป็นอะไรที่แจ่ม บอกเลยแจ่มมาก นี่นะครับ แบบนี้ เอ้ย เอ้ย ผิด ทำผิด เอ๊ะ มันต้องแบบนี้ แบบนี้ เมื่อกี้นี้ทำผิดนะครับ ขอโทษด้วย ก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ เครื่อง กระตุกจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ เสร็จแล้วครับ แบบที่หนึ่ง นี่นะครับ แบบที่หนึ่ง สวยไหม ก็พอใช้ได้เนาะ อุปกรณ์ก็ นี่ครับ นี่ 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 แล้วก็นี่ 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 นี่นะครับ แบบที่หนึ่ง ต่อไปจะสร้างแบบรวดเร็วเลยนะครับ พูดไปงั้นแหละ ก็อืดเหมือนเดิม ต่อไปแบบนี้ แบบกำลังเตะ สร้างข้างหน้าเลย ชุบ นี่ นี่ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เครื่อง เดี๋ยวขอปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ นี่ เมื่อกี้นี้กระตุกมาก จำไว้เลย จะถ่ายต้อง ปิด Wi-Fi ชึบ ชึบ เอ๊ะ ถูกไหมเนี่ย อ้าว ผิด ผิดซะงั้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าจะมาสร้างสองแบบก่อนนะครับ เดี๋ยวแบบสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยสร้างกันต่อคลิปหน้านะครับ ก็ คลิปนี้สร้าง สอง อันกันก่อนนะครับ นี่ ชุบ ชุบ เท่ไหมล่ะ ผมไปดูเข้ามาแล้วผมก็เลยเอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เชิงว่าก๊อปปี้มาทั้งหมดหรอกครับ ก็ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ นี่นะครับ แบบ นี่แบบกำลังเตะ แบบกำลังถือกล่องครับ เดี๋ยวแบบสุดท้ายแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ ทำแบบนี้กันก่อน แบบนี้ก็อุปกรณ์ก็นี่ นี่ นี่ อุ้ยข้าม แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะครับ ส่วนสองอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สวยใช่ไหมล่ะ ครับ ถ้าชอบ รูปปั้นไหนก็เม้นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ หมดแค่นี้แหละครับ นี่ขอจบรายการเพียงเท่านี้